หมื่นสัน ท่านพี่สุรสิงห์
พระเจ้าค่ะ
ว่าอย่างไร มีใครเจอบ้านฟ้าพระคณิษฐาเราบ้าง
ก็หม่อมฉันไม่เจอองค์ฟ้าหญิงม่านฟ้าเลยพระเจ้าค่ะ
พระศรีอนุชา ถ้าน้อง ให้เวลาเสด็จพี่อีกสักหน่อย เสด็จพี่มั่นใจว่าต้องหาเจอแน่นอน เมื่อสักครู่นี้เหมือนเหมือนเหมือนจะเจอแล้วแต่ว่า พลาดไปสักหน่อยหรือยังไงก็ไม่แน่ใจขอเวลาอีกสักวันสองวันได้ไหมเจอแน่นอน
จะขอเวลาอีกได้ยังไงล่ะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่ ม่านฟ้าเป็นสตรี
พี่
และถูกโจรป่าจับตัวไป
ลายสือ
จะเป็นตายร้ายดียังไงหม่อมฉันก็ไม่รู้
ถึงแล้วจ้า
โธ่ม่านฟ้า
นี่แหละ เมืองของหญิงเอง เอ้า
สวยจังเลย
นี่ไม่มีใครเห็นน้องเราบ้างเลยเหรอ
เป็นอะไรเนี่ย
งดงามยิ่งนัก
เป็นไงสวยไหม
ไม่เคยตั้งแต่เกิดเนี่ยเพิ่งได้เข้ามาเนี่ยม่านฟ้า
สวยหรือเปล่า
สวยงามจริงๆอ้าว ตายแล้ว
อะไรเหรอ
ม่านฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวรออยู่ที่นี่ก่อนนะ
อะไรจ้า
จะกลับไปตามไอ้สอนลืมไอ้สอนไว้ในป่า
ฮะ
ไม่ต้องไม่ต้อง มึงไม่ต้องไปตามเลย
มึงหาย
มึงนี่ทุกทีเลย เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยพอเจอองค์ฟ้าหญิงแล้วทิ้งกูเลยแต่ไม่ต้องห่วงหรอกหลวงพ่อบอกไว้แล้วว่าไม่ให้กูคอยติดมึงไว้ตลอดมึงหนีกูไปไหนไม่ได้หรอก
ขอโทษขอโทษเพื่อนไปเข้าไปด้วยกัน
แม่เห็นไม่ได้เลยไปไปไป
ตามหญิงมา
องค์ฟ้าหญิงเสด็จพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่
ทำไม
จะนั่งมุมไหนเนี่ยตรงนี้แล้วกัน
เพคะ เสด็จพี่
ม่านฟ้าม่านฟ้า
ม่านฟ้า
เสด็จพี่
ม่านฟ้า
คุณฉัน
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณฉันไม่เป็นไรเพคะเสด็จพี่
เจ้าไม่เป็นอะไรเหรอ
ไม่เป็นไรเพคะ
ประทับกับเสด็จพี่ก่อน เป็นอันตรายอะไรหรือเปล่าน้องพี่
ไม่เป็นอะไรเพคะคือว่า
เจ้ารู้หรือเปล่า
เพคะ
เมื่อยามที่พี่ทราบข่าวว่าเจ้าถูกโจรป่าจับตัวไป พี่กินไม่ได้นอนไม่หลับ
โถ
แทบจะอกแตกตายอยู่แล้ว
เสด็จพี่ไม่เป็นไรนะเพคะหม่อมฉันม่านฟ้ากลับมาแล้ว
แล้ว ทำไมกัน ทหารเราอ่ะมันไม่มีดีสักคนเลยหรือยังไง แค่คนคนเดียวก็ตามหาไม่ได้
ค่ะเย็นๆเพคะ
แล้วใครช่วยเจ้ามาเจ้ากลับมาได้ยังไง
คือว่ามีคนดีมาช่วยม่านฟ้าไว้
องค์หญิงกลับมาแล้วเหรอเพคะ
โอ้
องค์หญิง
ยช่วยด้วยโอ้ยสิบล้อเหยียบโอ้ย
อ้าว ฉันไม่เห็นน่ะ
กูตาย
เสด็จพี่เพคะ
ฉันดีใจ
วิ่งไม่ได้ดูตามมาตาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนดิมานี่ก่อนดิ
เสด็จ อะไรอีกล่ะพี่
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่เลยมานี่เลยขอคุยหน่อยเถอะมานี่มึงยืนตรงนี้
อะไรอีกเนี่ย
ดูมึงดูมึงแต่งตัว
ทำไมล่ะ
มึงรู้ไหมเนี่ยคณะชโลมรักชโลมเล็กเนี่ยอัดเรื่องลิเกมของโรมันเนี่ยกี่กี่รอบแล้ว สี่ห้าเรื่องแล้วแล้วดูมึงแต่งตัว
ก็
คิดต้าไปไหนหมดทำไมมึงเอาผ้าคีริ้วมาใส่
อ้าว
ชุดดีๆแต่ก่อนกูเห็นมึงใส่แวบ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 ดีมึงโลภผ้าคีริ้วมาใส่มึงไม่อายเขามั่งเหรอ
พี่ ตามเศรษฐกิจอะเนาะ
เงินให้ไปไม่เคยทำอะไรวันๆแดกเหล้าก็เข้าบ่อนอย่างเดียวเลยไปเลย ไปนั่งนู่นอย่าให้เขารู้นะกูอายเขา
ก็พี่เป็นคนแกะให้ฉันเองอะเอาไปจำนำ
เนี่ยแหละ เสด็จพี่ไหมคะตัวดีเลยวิ่งหนีหม่อมฉันก่อนเลย
ว่าแต่พี่อยากรู้
อะไรไปคะองค์หญิง
เจ้าหนีออกมาจากโจรป่าได้ยังไง
ไอ้นี่มันยังไงวะเนี่ย
ในเมื่อทหารของเสด็จพี่สักคนเดียวมันก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือเจ้ามาได้
ใจเย็นๆเพคะฟังหม่อมฉันนะเพคะ คือมีคนดี
มันยังไงเนี่ย
มาช่วยเหลือหญิงเอาไว้ นั่นเพคะ
ใคร
ลายสื่อเพคะ
อยู่ที่ไหน
เอาหลีกสิหลีกหลีกหลีกอย่าบังอย่าบัง จะบังทำไมล่ะ
ไอ้เนี่ยนะ
ไอ้หนุ่มคนเนี้ยนะ
เพคะ
เรียกดมด้วย
ถวายพระพระเจ้าค่ะ เออพระพระองค์พระเจ้าค่ะ
ว่าอย่างไร
ข้ากระหม่อมสงสัยเอองานนี้นี่ใช่ของตัวท่านไหมพระเจ้าค่ะ
บังอาจ
เอาไม่ใช่เหรอพระเจ้าค่ะ
มาว่าทหารเอกเราได้ยังไง
ข้ากระหม่อมก็สงสัยนึกว่าพระองค์เลี้ยงช้างในท้องพระโรง
เจ้าน่ะเหรอที่ช่วยพระกนิษฐาเราได้ เจ้าชื่ออะไรเนี่ย มีชื่อเขาหรือเปล่า
ชื่อลายสือพระยาค่ะ
เจ้าลายสือ
หม่อมฉันให้สอนพระเจ้าค่ะ
พูดจาตะกุกตะกักไม่เคยเข้ารั้วเข้าวังละสิท่า
อยู่วัดพระยาค่ะ
เป็นเด็กวัดเหรอ
พระยาค่ะ
เจ้าจะเป็นใครก็ไม่สำคัญหรอกนะเจ้าลายสือ แต่เจ้าคือผู้ที่มีพระคุณต่อข้าพเจ้าวีรเสน เจ้าเป็นคนที่ช่วยเอาดวงใจของข้ากลับมาสู่อ้อมแขนข้าได้ เพราะว่าม่านฟ้า เป็นพระคณิษฐาที่ข้ารักและก็หวงแหนเป็นที่สุด และก่อนหน้านี้ ข้าก็เคยตัดเอาไว้ว่า ใครก็แล้วแต่ ที่สามารถช่วยเหลือม่านฟ้าได้ ข้าจะมีสิ่งตอบแทนให้ก็คือ ได้อภิเษกสมรสกับนางและคนอย่างข้าวีรเสน ตัดแล้วจะไม่คืนคำ เตรียมตัวไว้ให้ดีนะเจ้าลายสือ อีกเจ็ดวันข้างหน้าข้าจะจัดการแต่งงานระหว่างเจ้ากับม่านฟ้า
ฟาบาท
จำคำของ
ชัยโย
เสด็จพี่
ชัยโย
เฮ้ยดีใจด้วย
ดีใจเพื่อน
ดีใจด้วยแหมเหมือนได้โชคสองชั้นเลย โอ้แจ่มเลยเพื่อนแจ่มเลย เสียไม่เสียแรงที่อุตส่าห์ช่วยเหลือองค์ฟ้าหญิงไว้ แต่ยังไงได้ดีแล้วอย่าลืมกูนะ นั่งก่อนแล้วไม่มีใครนั่ง เฮ้ยโชคดีโชคดี
โอ้ย
นั่งกำกืนขมืนสัน
สุดยอดเลยเพื่อน บุญของมึงแล้ว
กำหนดแล้ววัน วิวา ก่อนเคยรักกัน กับมารฟ้า แต่วาสนา พี่น้อย
หัวอกสะท้าน แล้วมันฟ้า เหมือนยืนอยู่หน้า กอง ไฟ ต้องกล้ำกลืนฝืนใจ ยืนใจหายละหอย
ใจนัก
เคยร้องเพลงหวาน ต้องหวั่นไหว ตอนนี้รู้ไหมวางเวง มีอุปสรรค เมื่อรักเซ็ง ไม่ได้ร้องเพลงหอมหน่อย คงได้แค่ร้องเพลงลาเพลงวาสนา เจ้าลอย
ทำไมเหมือนไม่ค่อยมีใครดีใจกับมึงเลยวะ
มาแล้วเพื่อน หาเรา
สงสัย
อิจฉา
แต่กูเข้ามาในท้องลมเนี่ยกูรู้สึกว่ากูอึดอัดไงไม่รู้เหมือนหายใจไม่ค่อยออกเลยว่ะ ในเมืองเนี่ยตัวใหญ่กันจริงๆเลยเนาะ ถ้าทางจะกินดีอยู่ดี
ดูบรรยากาศ อึมคลึม
ฝนตกเปล่าวะเพื่อน ผมไม่น่าตกนะช่วงเนี้ย
บางคนก็คลึม นั่งเครียด เลยแกล้งเดินโชง ไปเฉียด
นั่น เฮ้ยมึงระวังไอ้คนนั้นนะ
แล้วเดินเบียด บ่อยๆ
เบอร์ระวังทางนั้น
โชคแห่งความรัก มักจะมา
แม่งแอคเลย
เมื่อถึง เวลาเหมาะสม ใครแทงตัวลอย ไว้เพียงลมลม เห็นเราถูกตัวจม นั่งจอย คงแทงไม่ถูก กันเป็นแถบ แล้วไป นั่งแอบ สำออย
ยอดเลยเพื่อน ยังไงได้ดีอย่าลืมกูแล้วกัน
หมามืดหมามืด
ถูกต้องเลย เหมือนไม่ค่อยมีคนจะชอบมึงเท่าไหร่เลยนะ ไม่ค่อยมีใครยิ้มแย้มเลย
ถ้าสุรสิงห์หมั่นไส้ ถึงแม้นเป็นใครก็ไม่สน
คนนี้ดุเนาะ
ยังไม่จบเกม ยังเข้มข้น เราไม่ใช่คน แทงคอย ใครแทงตัวลอย หรือตัวจม กูมีแต่คม ดาบคอย
ช้าก่อน ท่านหมื่นศรี ที่ข้าพเจ้าขวางท่านไว้ ข้าพเจ้าบอกตรงๆเลยว่า ข้าพเจ้าขุนพลสายัน มีใจปฏิพักษ์ รักธิดามริสา จึงจะไม่ยอมให้ท่าน พามริสาเข้ายังแผ่นดินของวีรเสน ข้าพเจ้าขอร้องท่านเถิด พระองค์พระยาค่ะ
ช้าก่อน
ไปกับเกล้ากระหม่อมเถิด
ท่านขุนพลสายัน ทำไมท่านพูดเยี่ยงนี้ ในเมื่อท่านก็รู้อยู่แล้ว ว่าข้ามีคู่มั่นแล้ว อย่าทำแบบนี้เถอะท่านจงกลับไปซะ
พระองค์พระยาค่ะ หากมาดแม้นพระองค์นั้น ไม่รับรักเกล้ากระหม่อม ก็เชิญเอาชีวิตเกล้ากระหม่อมไปเถิดพระยาค่ะ
ถ้าอย่างนั้นได้ ทหาร เยี่ยงเจ้า
จะไม่ยอมเสีย มลิสา จึงมาขวางหน้า วันนี้ ไม่ใช่ว่าเรา จะเศร้าสี บอกหมื่นสี ท้าสู้ กูจะไม่ยอม อกหัก
ลององค์พระยาค่ะ
แต่ยอมให้รัก ประหาร สวมหัวใจกล้า กากัน เมื่อมาถึงการ กอบกู ถ้ารักกูนี้มีกรรม มึงก็ต้องข้ามศพกู
เอาอย่างนั้นเลยละสายัน
เชิญ
ถ้าอย่างนั้นเราจัดให้
ถ้าวันนี้ข้าพเจ้าไม่ได้ตัวฟ้าหญิง มาริสากลับไปแล้วก็ ข้าพเจ้ายอมตาย เห็นใจกระหม่อมเถิด
ข้าหมื่นสี นักสู้ ไม่ให้ใครรู้เกียรติเรา ทำมือระหำ ทำสามหาว เดี๋ยวจะไม่เห็นเงา หัวหู กูมองเห็น มึงเป็นเป้า เชิญเอาผ้าขาว มาปู
หมื่นสี ถ้าวันนี้ข้าพเจ้า ไม่ได้ตัวมริสากลับไป ข้าพเจ้ายอมตาย
ถ้าอย่างนั้นสายันเจ้าได้ตายสมใจ
ท่านหมื่นศรีระวังตัวด้วยนะ
กระหม่อมจะไม่
<laughs>
ไอ้ยัด มึงเป็นใครกูไม่สามารถรู้จักมึงได้ แต่ถ้ามึง คิดจะฆ่าสิริยา หญิงที่กูรัก กูจะมอบความตายให้มึงสักฐานเดียว
ใครจะตายกันแน่
ไอ้
โบราณ บอกข้าวขาดหม้อ ดีกว่าขาดพ่อขาดแม่ พอโต เป็นสาวเป็นแส ก็ต้องดูแล น้องสาว ต้องทนอดเงือ ทนอยาก ชีวิตลำบาก ไม่เบา
ชีวิตของสาว บ้านป่า ทั้งการศึกษา ก็น้อย ไม่สวยงาม แม่ต่ำต้อย ชีวิตไม่ค่อย เหมือนเขา ลำบากลำบน ก็ทนอยู่ ใครหนอจะรู้ อกเรา
อดทนหน่อยนะโกสมเราสองคนพี่น้องอ่ะไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่อยู่ด้วยกันสองคนก็ต้องช่วยทำมาหากินนะ
ไม่มีใครก็ไม่เป็นไรจ้ะขอเพียงมีเราสองคนพี่น้องโกสุมกับพี่สายใจโกสุมพอใจแล้ว
ใช่ถึงแม้ว่าจะอดมื้อกินมื้อเราก็อดทนกันไป ลำบากวันนี้เราสองคนอาจจะสบายวันหน้าก็ได้นะโกสม
ทุกวันนี้อยู่แบบยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงมีแค่ไหนเราก็กินแค่นั้นอยู่ตามท้องไร่ท้องนาไม่มีแสงไม่มีสีมันก็สบายใจดีนะพี่นะ
ใช่ เราต้องรู้เก็บอันนี้ใช้อันนี้จ่ายอันนั้นเก็บแล้วก็ต้องรู้จักประหยัดรู้ไหม
จ้าพี่ พี่สายใจ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยตายแล้วแหม ต้องล้มไปทางนางเอกเลยนะ ตายแล้วผู้ชายเลยเนี่ย
ใครก็ไม่รู้อ่ะ
รู้จักล้มรู้จักล้มแหม
เข้าใจเอ็นซะด้วย
ไม่น่าจะช่วยเลย
ล้มมีแผนพี่ดูสิเนื้อตัวเขามีแบบแผลเต็มเลย
ตายแล้ว โกสุม
เลือดทั้งนั้นเลยอะพี่สายใจ
ชายคนนี้เลือดเต็มตัวเลยเอาอย่างนั้นแล้วกันนะโกสุมอยู่บ้านเดี๋ยวพี่จะออกไปป่าไปหาสมุนไพรมารักษาผู้ชายคนนี้เอง
จ้า
ดูแลเขาให้ดีนะพี่จะรีบไปรีบกลับ
พี่รีบ ระวังตัวด้วยนะพี่นะ
ไปเข้าพักก่อนนะเดี๋ยวพี่รีบกลับนะ
ในป่านะอันตราย จ้าเดี๋ยวฉันจะปฐมพยาบาลเขาก่อนเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ คุณคุณ คุณตายหรือยังก็ไม่รู้
แม่ แม่ลำบากลำบนจริงๆมาหาสมุนไพรวันนี้มันหายากหายากจริงๆเลยไม่ได้แบบตายแล้วตายแล้วโอ้ยแหม ไอ้งูเห่านะมึงไม่ได้แดกกูหรอกวันนี้วันนี้กูต้องไปหาเจอคนที่กูรักก่อน ยากแล้วเกินไม่รู้เป็นอะไร จะมีผัวทักทีออกมาหาสมุนไพรเพื่อจะไปรักษาผู้ชายที่รักจะได้มาเป็นผัวมันหายากหายากจริงๆเลยตายแล้วโอ้ย เดินจนเมื่อยแล้วเอาวะได้แค่นี้แค่นี้ก็พอมีแค่ไหนเอาแค่นั้นกลับบ้านก่อนดีกว่า
มือไม้เอาไว้นักนะ
มือไม้ไวอย่างเดียวแต่ใจนะไม่เคยไวจากที่ไหนเลยอ่ะ ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ คนไทยด้วยกัน
นี่มันก็ใกล้ หน้าหนาว
ลมหนาวมาแล้ว
ความรัก ของสาวกับหนุ่มโอ้ย พี่มีรัก ภาคภูมิ อยู่กับ กอสุม แฟนสาว อันดวงใจ ที่หมดจด พี่มอบให้หมด ทั้งใจ
ปากเนี่ย
แต่ถ้าพี่ขอ อะไร
ขออะไรจ๊ะ
น้องจะให้ได้ หรือเปล่า
ขออะไร
ไม่ใช่ภาคใต้ ไม่ใช่ระเบิด ทิ้งบอม ขอเพียงพี่หอม เบาๆ
ปากดีนักนะ
ขอแค่นี้เอง
ใครเขาจะไปให้
ทำไมอะก็ในเมื่อเธอนะอุตส่าห์ช่วยเหลือพี่ไว้
ลูกเขา เขาไม่มีพ่อมีแม่แต่เขามีพี่นะ
ไม่เป็นไรนะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพ่อกับแม่เธอเลย อันนี้เกี่ยวกับพี่ล้วนๆนะจ๊ะ
น้องกลัวรักลวงเสียหลัก จนกลายเป็นรัก ร้อนรุ่ม พอสมใจรัก ภาคภูมิ ทิ้งให้โกสุม ต้องเศร้า
จะคิดมากสิ
เคยเอ่ยคำรัก ถ้าหากพี่ลืม โกสุม คงซึม ซบเซา
ตายแล้วพี่มึงเสียก็ทำ
อ่ะ นี่ใครอ่ะ
อะไรเนี่ย
พี่สาวฉันเองจ้ะ
มองเห็นน้องสาวอยากเข้าไปใส่
โอ้นี่พี่เหรอฮะ
พี่สาวฉัน
มาทำอะไร บัดสี
ขอโทษ
มึงมาแย่งรักจากพี่ รับรองวันนี้มึงต้องหนาว
หมื่นสีเป็นเรื่องแล้ว
กูชอบผู้ชาย แล้วยายมาชิง
ถามหรือยังถามหรือยัง
กูนี่ก็จริงปากจัด
ฉันไม่รู้
วันนี้จะสอน มึงอ่อนหัด บอกเลยกูกัด ไม่เห่า
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
กูขอบอก ไม่เลิกนอน จะตบให้มึงนอนเหยียดยาว
ทำไมดุจังเนี่ย
บัดซบฉันไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฉันขอโทษพี่ฉันทำตัวไม่ดีฉันรู้ว่าฉันผิด หมื่นสี พี่ไปจากที่นี่เถอะนะ อย่าให้ฉันกับพี่สาวจะต้องมีปัญหากันไปมากกว่านี้เลย
พอได้แล้วพี่หมื่นเส อีกก็ส่งก็เหมือนกัน งามหน้าไหมล่ะมึงอ่ะ มึงรู้อยู่แก่ใจ ว่าผู้ชายคนนี้ กูรักตั้งแต่แรกเจอ
ฉันไม่รู้
กูให้มึงคอยดูแลพี่หมื่นเส ไม่ได้ให้มึงมาพอรักกัน
ฉันขอโทษแต่ฉันไม่รู้จริงๆแต่ฉันรู้แม้เพียงสักนิดว่าเป็นของรักของพี่ ฉันจะไม่เข้าไปแตะต้องเป็นเด็ดขาดอย่าโกรธฉันเลยนะเรามีกันสองคนพี่น้อง
มึงอย่ามาแก้ตัว โกสุม ถ้าเป็นคนอื่นนะ กูจะไม่เสียใจ จะไม่ด่าว่าแม้แต่สักนิดเดียว
อย่าพูดกับฉันแบบนี้สิ
แต่นี่มึงเป็นสายเลือดของกู มึงทำกับกูได้ยังไง
หยุดกันสักทีพอกันสักทีเถิด โกสุม
กลับไปเถอะนะ
เธอเองก็ไม่ต้องร้องห่มร้องไห้อีกต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ถึงเธอทั้งสองจะเป็นพี่เป็นน้องกันก็ตาม แต่ถามฉันคนกลางสักนิดหรือเปล่า ว่าฉันหมื่นศรีผู้นี้ มีใจปฏิพักษ์รักให้กับหญิงใด เธอทั้งสองคนเป็นผู้ที่ช่วยเหลือชีวิตฉันไว้ก็จริง แต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้ หัวใจรักของฉันหมื่นศรีนั้น มอบให้กับโกสุมจนหมดสิ้น
พี่หมื่นเส
ใหญ่ๆอย่างเธอนะฉันไม่ชอบ
ทำไม ใหญ่ฉันมันผิดตรงไหนฮะไม่ชอบเหรอชอบเล็กๆใช่ไหมล่ะใหญ่ด้วยเด้งด้วยดีด้วย
จะเลือกใหม่ไหม
ทำไมแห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 มถ้าเป็นขยะแยง อีที่มาน่ะ แหมเล็กจะตายไม่หาใหญ่ๆบ้างเหรอ
ไม่มีมาใครมาไม่มี
จริงเปล่า
หมื่นสี ของฉันรวมกันแล้วยังไม่เท่าเขาครึ่งหนึ่งเลยนะ
ไม่ใช่ของเธอแค่นั้นหรอกของทั้งตำบลก็ยังไม่เท่า
พอเธอไม่หมื่นเส พูดจริงใช่ไหม
ฉันน่ะพูดจริง
พี่เลื่อยโกสุมอะ
จะให้พูดสักกี่ครั้ง ก็พูดเหมือนเดิม ว่าฉันหมื่นศรีคนนี้เลือกโกสุม ส่วนเธอน่ะ มาทางไหน ไปทางนั้นเถิด
พี่หมื่นเส
ไม่พูดกับเขาแบบนั้นล่ะ พี่พูดแรงเกินไปนะ
พี่เลือกแล้วจะโกสุม พี่รักโกสุมคนเดียวเท่านั้น
แสงชัย พี่โกรธฉันหรือเปล่า
ไม่ต้องไปใส่ใจแล้วก็ไม่ต้องสนใจ คำพูดของพี่คือสิทธิ์ขาด
ขอบใจพี่หมื่นศรี ที่พี่พูดความจริงกับฉัน ฉันไม่เสียใจเลย ถ้าเห็นพี่มีความสุข กับคนที่พี่รัก ฉันยินดี
สายใจ
แต่อย่าลืมนะ ความสุขของพี่ มันไม่ได้มีตลอดเวลา โกสุมก็เหมือนกัน
พี่อย่าโกรธฉันนะฉันไม่ได้อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
พี่สายใจ
เราตัดพี่ตัดน้อง
ไม่เอาพี่อย่าพูดแบบ
กูตายมึงก็ไม่ต้องมาเผากูไป
พี่สายใจ เขาโกรธใหญ่แล้วฉันไม่มีใครฉันมีพี่สาวฉันเพียงคนเดียว
โกสุม ฟังพี่ให้ดี เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เป็นเพราะผู้หมื่นศรีคนนี้ผู้เดียว เพราะฉะนั้น พี่จะต้องรับผิดชอบ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด พี่ขอสัญญากับเจ้าโกสุม พี่ตามองค์พระคู่มั่น ทูลถวายให้กับพระองค์ท่านวิรเสนเสร็จสิ้นเพลาใดแล้วแล้วก็ พี่จะรีบนำกองกิตยศ มารับตัวเจ้าโกสุม เข้าไปแต่งงานเป็นคู่ชีวิตกับพี่หมื่นศรีทันที
หมื่นศรีพี่ผิดสัจจะกับโกสุมนะผู้หญิงจะชั่วจะดีก็อยู่ตรงมีผัวถ้าพี่ไม่ย้อนกลับมาหาฉันฉันคงอยู่บ้านแถบแถวนี้ไม่ได้เขาคงนินทากันทั่ว
ฟ้าดินเป็นพยาน ต่อแต่นี้ไป พี่จะรัก แล้วก็จะดูแลเพียงโกสุมคนเดียวเท่านั้นพี่ให้สัญญา
รีบกลับมาหาฉันนะฉันจะรอฉันรอนะพี่นะรีบกลับมาหาฉัน
พี่รีบไปแล้วพี่จะรีบมานะ
อย่าทิ้งฉันนะพี่หมื่นศรี